ซีนหนึ่ง เทคหนึ่ง วิเคราะห์ฮานอยธรรมดาและฮานอยพิเศษ งวดประจำวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกสาม วันจันทร์ Action มาแล้วจ้า มาแล้ว มาแล้วจ้า มาแล้ว <laughs> สวัสดีพี่ๆท่านผู้ชมผู้ฟังทุกๆท่านกันด้วยนะครับ อ่า วันนี้กลับมาเจอกับผมเหมือนเดิมนะครับ BA นะวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ เป็นยังไงกันบ้าง สวัสดีวันจันทร์กันด้วย อ่า วันแห่งการเริ่มต้นใหม่นะครับ อ่า วันแห่งการทำงานนะครับ วันแห่งการหางานนะฮะ เป็นยังไงกันบ้าง หยุดไปเมื่อวันอาทิตย์ ท่านผู้ชมได้พักผ่อนกันหรือเปล่า ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะมาวิเคราะห์ฮานอยธรรมดาแล้วก็ฮานอยพิเศษเนี่ย ให้พี่ๆท่านผู้ชมได้รับชมกันนะฮะ อ่า อย่างที่บอกครับ ชีวิตเราอย่าท้อนะครับ ทำอะไรเราก็ต้องมีความเชื่อมั่น แล้วก็คิดว่าเราทำได้นะฮะ ถ้าเราคิดว่าเราทำได้ อะไรเราก็ทำได้ครับท่านผู้ชม ถูกไหมครับ อ่า ท่านผู้ชมลองคิดตามไปนะครับว่าสิ่งที่เราคิดว่าทำได้ อ่า เกิดมานะฮะท่านผู้ชม ไม่มีใครนะ เขียนหนังสือเป็นเลย ไม่มีใครอ่านหนังสือออกเลยนะครับ ก็ต้องได้รับการฝึกฝนการเรียนการสอนถูกไหมครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะ เราอยากจะทำอะไรให้สำเร็จหนึ่งอย่างนะครับ เราต้องเรียนรู้ครับ เราต้องฝึกฝนครับ แล้วเราต้องมีความอดทนกับสิ่งสิ่งนั้นครับ อ่า ยอมเปิดใจนะครับ ที่จะมีความรู้ใหม่ๆเข้ามานะครับ ยอมเปิดใจกับความผิดพลาดที่เราทำลงไปนะครับ อ่า เราต้องยอมรับคำติชมของ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะครับ บุคคลในที่สาธารณเอ้ย สาธารณะได้นะครับท่านผู้ชม เราจึงจะมีโอกาสที่มีความสำเร็จเป็นไปได้สูงนะฮะ หลายๆท่านก็ไต่เต้านะครับ เริ่มจากเป็นพนักงานเล็กๆนะครับ ขยันทำไปนะครับ สู้ๆไปนะครับ ฝึกไปจนได้เป็นผู้จัดการก็มีเยอะแยะไปนะฮะ บางท่านนะครับ มองการไกลครับ มองเป็นนักธุรกิจนะครับ อะไรก็คือการลงทุนครับ ขนาดฝันยังลงทุนได้เลยฮะท่านผู้ชม <laughs> อ่า อันนี้เรื่องจริงนะครับ คือทุกอย่างมองเป็นการลงทุนหมดครับ มองเป็นธุรกิจหมดนะครับ อ่า ธุรกิจต้องมีการตลาดครับ เราอย่าท่านใดอยากจะทำธุรกิจอะไรนะครับ จงมองตีตลาดให้แตกฮะท่านผู้ชม แล้วท่านผู้ชมจะประสบความสำเร็จในสิ่งนั้นๆ ที่เราได้ทำลงไปนะครับ อ่า ก็คือว่าท่านใดนะครับ เรามองนะฮะ ทุกวันนี้นะ โลกเราเปลี่ยนแปลงไปมากมายแล้ว ก็พยายามสอนลูกๆ สอนหลาน สอนพี่สอนน้องนะครับ ท่านใดที่มีประสบการณ์เก่ง ท่านใดที่เป็นนักธุรกิจนะ ก็คอมเมนต์บอกกันไว้ได้ครับ อ่า วันนี้นะครับเหมือนเดิมนะจ๊ะ วันนี้ก็วันจันทร์กันแล้ว อ่า สิ้นเดือนแล้วครับ เงินเดือนออกกันหรือยัง ออกเท่าไหร่ครับ มีโบนัสไหมฮะ ตอนนี้นะครับ ประเทศเราก็ก้าวพัฒนาไปอีกดีนะ ก็เรื่องวัคซีนนะครับ ก็เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะครับ พัฒนาไปกับลิงแล้วนะฮะท่านผู้ชม ตอนนี้ดีมากนะ ก็อดทนกันอีกนิดนึงครับ สู้ๆกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวทุกอย่างก็กลับมาดีขึ้นนะฮะ ขอให้เรามีความอดทน ขอให้เรามีใจมุ่งมั่นเหมือนท่านผู้ชมนะครับ ที่มาติดตามผม ทั้งเป็น เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะครับ ขอบคุณมากๆนะฮะ ที่รับฟังผมชอบผมในการพูดคุยนะครับ บางท่านนะฮะ คือไม่ได้เข้ามาเนี่ย เพราะว่าชอบตัวเลขนะ บางท่านชอบ ชอบแนวคิด ชอบไอเดียของผม จริงๆเนี่ยมันมาจากประสบการณ์ชีวิตผมทั้งนั้นนะฮะ ที่ผมผ่านมาครับท่านผู้ชม บางคนนะฮะ เรามองว่าเขาอายุน้อยกว่า เราอย่าคิดว่าเขาไม่เก่งเท่าเรานะครับ อ่า แล้วก็มีอย่างหนึ่งนะที่ผมแบบ ถามว่าผมไม่ได้สำเร็จนะ แต่ผมมองคนสำเร็จเนี่ย คือเป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะที่ผมมองว่าคนที่จะสอนเราได้นะฮะ เขาต้องสำเร็จ เขาเราต้องมองเขาว่าเขามี อย่างผมเนี่ย ผมมีบุตรสองคนนะ ลูกสองคน เขาต้องมีลูกห้าคน ผมว่าเขาเก่งกว่าผมนะ อ่า อย่างผมมีรถมอไซค์หนึ่งคัน เขามีรถมอไซค์ห้าคัน เขาต้องเก่งกว่าผม ถูกไหมครับ นี่นะฮะ เรามองเขาว่าเราจงยงหาจุดมุ่งหมายท่านผู้ชม แล้วเราก็มองเขาครับ แล้วเขาคิด เราคิดว่าเรามีลูกคนเดียวกับเขามีลูกห้าคนเขายังดูแลได้นะฮะ อ่า เรามีรถหนึ่งคัน เขามีรถห้าคัน ทำไมเขายังผ่อนได้หมดครับ อ่า เรามีรถยนต์หนึ่งคัน เขากลับมีรถยนต์ห้าคันได้ เขาทำได้เราก็ต้องทำได้นะครับ ถ้าเราคิดอย่างนั้น เราก็เอ่อจะมีความประสบความสำเร็จ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะท่านผู้ชม เหลืออีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นคือการลงมือทำนะครับ วันนี้มีสาระมากครับ ตบมือนะครับ ตบมือฮะท่านผู้ชม <laughs> โอเคนะจ๊ะ แล้วก็ก่อนเริ่มรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วย ท่านใดยังไม่ได้เคยกดติดตามฝากกดติดตามช่อง บี เอ นะวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ กดประมาณแบบ หนึ่งแสนไลค์อะท่านผู้ชม <laughs> มีคนดูแค่ หนึ่งหมื่น คนเองอะอ่ะ เอากดห้า ห้าพันไลค์ก็ได้อะโอเค ครึ่งหนึ่งก็ได้ฮะท่านผู้ชม แล้วก็คอมเมนต์เนี่ยผมขอเออสักสองร้อยคอมเมนต์ก็ได้ <laughs> จริงๆจะขอหนึ่งล้านคอมเมนต์นะ ก็คนดูไม่ถึงหนึ่งล้านนะ <laughs> พูดไปก็ขำท่านผู้ชมก็คงขำตามอยู่นะ เฮฮาสนุกสนานปาร์ตี้ครับ ช่องผมนะ ไม่ต้องเครียดครับ อ่า อย่างที่บอกครับผมบอกดูทุกคลิปเลย วิเคราะห์ตามไม่ทันจดตามกันไปได้จ้า อ่า ผมชอบการพูดคุยนะ คือหนึ่งอ่ะผมมาเป็นคนเหงานะท่านผู้ชม <laughs> ก็เนี่ยนั่งคุยอยู่กับท่านผู้ชมเนี่ยหนึ่งหมื่นคนนะ อ่า ทุกๆวันนะครับ มีความสุขนะ ทำให้ชีวิตเราผ่อนคลายนะ ท่านผู้ชมมารับชมมาคอมเมนต์ผมก็ผ่อนคลายนะฮะ แต่ถ้าเราดูแล้วไม่มีใครมาคอมเมนต์บอกอะไรเราเลยนะครับ เรารู้สึกแบบ เออเหมือนแบบเครียดหรือเปล่า <laughs> โอเคครับ เรามาดูกันเลยสำหรับชุดฮานอยพิเอ้ยฮานอยปกติจ้ะ ออกรอบเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ออก เจ็ดแปดสาม แปดสอง ท่านใดติดตามกันบ้าง อ่า ท่านใดติดตามกันบ้างครับ อ่า สำหรับชุดฮานอยปกตินะจ๊ะ ผมให้แปดเม็ดเดียวนะ อ่า เอาไปกี่ถูกดี โห เด้งบนล่างขนาดนี้ เข้าสามตัวไปด้วย <laughs> โอ้ยหลายถูกมากครับท่านผู้ชมดูเอานะฮะให้แปดเม็ดเดียววันก่อนมาวิ่งนะอ่าอย่างที่บอกครับหนึ่งเม็ดคือการลดต้นทุนนะฮะท่านผู้ชมขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยแฟนแฟนคลับที่น่ารักทุกคนนะครับร่ำรวยร่ำรวยกันจ้ะได้เงินไปแล้วนะครับอย่าลืมนำไปทำบุญนะอ่าอย่าลืมทำบุญบอกชื่อผมด้วยกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับน้องบูมน้องเอนะครับแล้วก็ครอบครัวน้องบูมน้องเอนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับกราบขอบคุณมากๆจ้ะอ่านี่นะครับมาแปดนะแปดสองนะครับ แปดสองเจาะอะไรไหมเจาะตรงๆนะครับแปดสองตรงๆเด้งบนล่างนะครับแล้วก็หลักร้อยผมให้เจ็ด อ่าท่านผู้ชมลากเข้าตรงๆจ้ะ จริงไหมอ่าถ้าท่านใดไม่เชื่อไปดูคลิปย้อนหลังกันได้นะครับการวิเคราะห์ผมเข้าคือเข้าหลุดคือหลุดนะครับไม่มีโม้ไม่มีเปลี่ยนเลขนะครับท่านผู้ชมอ่าก็ตอนนี้เป็นเวลายังไวอยู่นะนี่ <laughs> สี่ทุ่มจะครึ่งแล้วอ่าก็คือว่าจริงๆอยากจะบอกบางครั้งทำคลิปเที่ยงคืนท่านผู้ชมอาจจะไม่เชื่อผมไงว่าทำไมน้องบูมเสียงง่วงนอนจังสงสารน้องบูมขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่ๆทุกท่านนะก็ทั้งสงสารผมก็เอาผมไปเลี้ยงได้ครับข้าววันละสามมื้อนะฮะเอ่อเงินใช้เวลาหนึ่งพัน <laughs> ล้อเล่นจ้ะล้อเล่นอ่า โอเคนะครับต่อมาเรามาดูชุดฮานอยพิเศษกันจ้าออกเจ็ดเก้าหกศูนย์สอง จากการวิเคราะห์ไปเมื่อวานต้องโอ้โห คนนี้ผมต้องบอกตรงๆว่าคุณเอนะใช่ไหมผิดผิดใบอ่ะผิดใบครับเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวรอรอสักครู่หนึ่งนะคุณเอเดี๋ยวผมหาข้อมูลคุณเอมาก่อน อ่ะนี่ฮะ แป๊บหนึ่งครับท่านผู้ชมขออภัยนะพอดีผมหยิบมาผิดใบอ่ะ โอเคนะเอาเอาตัวนี้ของคุณเอไปดูแล้วกันครับ นี่ฮะนี่อันนี้คือของคุณเอเขาเนี่ยเนี่ยครับมีลูกคุณเอเนี่ย กับสามีเขา <laughs> อ่าเนี่ยวันที่สามสิบท่านผู้ชมอ่าอันนี้เป็นกลุ่มไลน์ของเขานะอ่าเขาให้ศูนย์นะออกอะไรท่านผู้ชมผลออกอะไรเดี๋ยวแป๊บนึงครับ ขออภัยด้วยคือผมหาผมว่าผมเอาเอาใบกระดาษมาถูกนะเจ็ดเก้าหกศูนย์สองเจ็ดเก้าหกศูนย์สองนะอ่านี่ครับท่านใดอยากจะเข้ากลุ่มไลน์ของคุณเอกก็เนี่ยแอดไลน์ไปเลยตามนี้เลยจ้ะนี่ครับศูนย์นะมานักวิ่งนักนักวิ่งนักรูแล้วหนึ่งจ้ะแล้วก็เก้ามานักวิ่งนักรูนะเด้งบนล่างนะ อ่าขอแสดงความยินดีด้วยนะครับพี่ๆท่านผู้ชมที่ติดตามแล้วก็รับชมข้อมูลของคุณเอนะจ๊ะแล้วก็ หลักร้อยนะครับผมมาเหมือนเดิมท่านผู้ชม <laughs> วันนี้ฮานอยพิเศษโค้งสุดท้ายนะอ่า นี่ฮะมาเจ็ดนักวิ่งนะครับขอแสดงความยินดีกันด้วยจากวันนี้ก็เฉพาะแจ้งผลอะไรก็ไปเก้านาทีแล้วนะขอบคุณที่รับชมกันมายาวนานมากครับ เรามาดูวันที่สามสิบเอ็ดกันนะครับวันนี้วันจันทร์นะครับก็ไม่รีรอไม่เสียเวลากันแล้วนะจ๊ะขอบคุณที่ชอบรับฟังรับชมกันนะครับอ่าพูดคุยกันไปนะครับสนุกสนานนะฮะขอบคุณพี่ๆหลายๆท่านเลยที่ฟังแล้วหายเครียดฟังแล้วมีความสุขนะชีวิตเราต้องมีความสุขนะครับอ่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้เป็นไปตามอย่างที่เราคิดตลอดนะฮะท่านผู้ชมไม่ได้เป็นไปตามอย่างที่เราฝันตลอดนะฮะ อ่านี่ครับเจ็ดแปดสาม อ่าแปดสองนะครับ จากการวิเคราะห์ผมให้แปดเม็ดเดียวนะเข้าแปดสองตรงๆนะฮะแล้วก็มาวิ่งรูทแปดเด้งบนล่างนะครับบางท่านอาจจะเป็นเอ่อ เอฟ ซี จากท่านเอ่อจากช่องอื่นมานะครับอย่างที่บอกครับแนวทางของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับอย่างผมก็จะมีพูดนะฮะพูดคุยกันไปนะครับไม่ได้มีแบบว่าให้เลขแล้วเราก็ไปนะฮะมันมันแตกต่างกันนะครับแต่ละคนการทำไม่เหมือนกันนะฮะอย่างที่บอกครับอยากจะได้เหมือนกันไม่สามารถทำได้นะครับท่านผู้ชมทุกท่านจ้ะ อ่าออกรอบเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ จากการวิเคราะห์วันนี้ เหมือนเดิมครับท่านผู้ชมก็คงรออยู่เนาะวันนี้ผมให้เก้าเม็ดเดียวจ้ะอ่าชุดแรกนะครับเก้าสี่ เก้าสาม เก้าแปดครับ ก็อยากให้จดตามกันไปนะฮะฟังกันไปหยิบกระดาษมาเหมือนผมเนี่ยท่านผู้ชมก็จดตามทัน <laughs> ต่อมานะฮะเก้าสอง เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์จ้ะจดตามกันไปวิเคราะห์ตามไม่ทันก็เอ่อตัวสองตัวสุดท้ายคือเจ็ดศูนย์นะฮะแล้วก็แปดศูนย์จ้ะ สามตัวนะครับห้าเก้าสี่ ห้าเก้าสามปิดท้ายด้วยห้าเก้าแปด หลักร้อยให้ห้านะครับตัวเด่นให้เก้าคลิปนี้จบลงไปแล้วนะครับสำหรับชุดฮานอยปกตินะจ๊ะ โอเคครับต่อมานะฮะเรามาดูสำหรับชุดฮานอยพิเศษกันท่านใดติดตามคุณเหน่มั้งคุณเหน่เด้งบนล่างกันเนาะ เก่งมากเลยนะครับอาจารย์ท่านนี้นะครับ เอ่อก็จะมีชุดบนตรงของคุณเหน่เขาลงไปแล้วนะครับสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่าลืมไปรับชมกันด้วยนะครับท่านใดชอบเอ่อสายบนตรงนะฮะไม่ต้องกลับนะจ๊ะ อ่าคุณเหน่มาเก้านะวิ่งรู้เต็มๆนะครับมาศูนย์วิ่งรู้เต็มๆนะจ๊ะ สามเอ็ดแล้วนะครับอ่าสิงหาคมสองห้าหกสาม พิเศษ ฮานอยคุณเอนะจ๊ะ อ่าออกรอบเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับจากการวิเคราะห์วันนี้คุณเอให้เจ็ดและแปดจ้ะ อ่าชุดแรกนะครับเจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดศูนย์จ้ะ ต่อมานะครับเรามาดูชุด ตัวรองของคุณเอกกันครับได้แก่ แปดสอง แปดเจ็ดปิดท้ายด้วยแปดสามนะครับ สองตัวสุดท้ายคือเจ็ดสามแปดเก้าจ้ะ อ่ะสามตัววันนี้นะครับห้าเจ็ดแปด เก้าเจ็ดหกท่านใดอยากรับชมนะครับฮานอยธรรมดาฮานอย วี ไอ พี ลาวสตาร์นะจ๊ะก็ที่ช่องคนบ้าหวยรวยแน่นอนนะครับเป็นช่องของคุณเอกเขานะฮะสำหรับฮานอยชุดพิเศษนะครับคุณเอกจบลงไปแล้วเมื่อวานเด้งบนล่างกันไปจ้ะ ต่อมานะครับก็เป็นใครไปไม่ได้ครับเสียงหล่อเสียงใสนะฮะ ก็แล้วก็ขอขอบคุณด้วยพี่ๆที่เอ่อ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะคอมเมนต์ให้กำลังใจผมน้องบูมเก่งมากน้องบูมแม่นมาก อ่าขอบคุณมากๆครับอ่าขอบคุณที่ชมนะฮะ <laughs> อ่าก็นานๆทีนะจะมีคนชมนะ อ่าขอบคุณมากๆครับ อ่าและอย่างที่บอกครับผมบอกทุกๆคลิปเลยนะครับอยากให้คอมเมนต์กันสุภาพนะฮะท่านผู้ชม ท่านใดคอมเมนต์ไม่สุภาพผมขออนุญาตบล็อกนะครับเพราะผมก็พูดจาสุภาพกับพี่ๆท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะอ่าฮานอยโค้งโค้งสุดท้ายนะครับฮานอยพิเศษนะฮะ อ่าโค้งสุดท้ายฮานอยพิเศษออกรอบเวลาอะไรครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> คุยไปคุยมานะฮะก็สมองผมเบลอเอง <laughs> อันนี้เสร็จของสุดท้ายนะครับวันนี้ผมให้อะไรฮะให้เจ็ดครับอ่าชุดแรกจ้ะ เจ็ดแปดเจ็ดหกปิดท้ายด้วยเจ็ดสามนะครับจดตามกันไปเลยนะจ๊ะพี่ๆทุกท่านคนสวยคนหล่อนี่ <laughs> ชมมาเราก็ชมกลับนะฮะทุกท่านรวยทุกท่านนะครับร่ำรวยเงินทองทุกท่าน อ่าอย่าลืมไปทำบุญอย่างที่ผมบอกนะฮะทำบุญให้ผมด้วยเลขจะได้เข้าดีๆนะจ๊ะอ่าเจ็ดห้าเจ็ดสี่เจ็ดศูนย์นะครับปิดท้ายด้วยห้าแปดแล้วก็ห้าเก้านะครับ สามตัวนะครับเก้าเจ็ดแปดจ้ะ เก้าเจ็ดหกปิดท้ายด้วยเก้าเจ็ดสามหลักร้อยให้เก้านะครับเม็ดเดียวให้เจ็ดการวิเคราะห์วันนี้จบลงไปแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมแบบยาวนานกันเลย ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอให้ร่ำรวยนะครับดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยสลากกินแบ่งรัฐบาลออกแล้วนะครับผมขอให้ทุกท่านเนี่ยปลดหนี้ร่ำรวยมีเงินมีทองใช้อ่าอย่าลืมทำบุญกันทุกวันนะจ๊ะบ๊ายบายครับ